ถ้าอยู่กึ่งกลางถือว่าเป็นข้อตกลง ว่าถ้าอยู่กึ่งกลางให้ตอบเป็นจำนวนที่มากกว่า เอาเอาใหม่ สามพันเก้าร้อย สี่พัน นะคะ เอาละค่ะ ใช้ได้ แสดงว่าตอบได้ถูกต้องนะคะ เอาใหม่ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือจำนวนใด แปดพันห้าร้อย นะคะ ถามว่า แปดพันห้าร้อย อยู่ระหว่างเต็มพันใดกับเต็มพันใด แปดพัน กับ เนี่ยคุณครูสังเกตนะคุณครูถอนมาตลอดจะมีอยู่หนึ่งคนอ่ะไม่ยอมตอบอ่ะ แล้วคุณครูก็กุ้มใจอ่ะ ถ้าตอบไม่ได้อ่ะ ใครรู้ตัวเองไม่เคยตอบเลย ใครรู้ตัวเองยกมือขึ้น เอาออกมา ออกมา ออกมาค่ะ หนูนั่นแหละ คุณครูก็เลยไม่ทราบว่าเอ๊ะครูจะไปต่อดีไม่ดี อย่างนี้นะคุณครูบอกแล้วว่าไมค์มันอยู่ใกล้ครูเรียกมาได้ อ่าลูกอ่ะ นะ มองสไลด์ เห็นไหมคะ อ่า ตอบคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะได้ผ่าน สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรเอ่ย ดู คืออะไรคะ ตัวเลขที่อยู่ในวงกลมหรือในสี่เหลี่ยม ก็ไม่พูดไง คืออะไรคะ
เสีย
อยู่ในสี่เหลี่ยม ใช่ไหมนักเรียน ไม่ใช่ สิ่งที่ครูต้องการทราบ สิ่งที่โจทย์ถามนั่นคือตัวเลขที่อยู่ในวงกลม เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นฤมล นฤมลเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าเราเป็นเด็กที่ไม่พูดเราก็จะไม่ได้ เมื่อกี้ที่เพื่อนตอบมาทั้งหมดเลย นฤมลไม่ตอบ พอนฤมลไม่ตอบเราก็ไม่มีทักษะ เราไม่มีประสบการณ์ ถูกไหมคะ เวลาหนูนำมาใช้หนูก็เลยไม่ได้ ดังนั้นตอนนี้หนูต้องพยายามตอบนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดหนูไม่ตอบคุณครูจะเรียกออกมาอีก ตกลงไหมคะ อ่ะ ตกลงนะคะ เพราะว่าไม่ตอบเลย ไม่ตอบเลยมีหลายกรณี หนึ่ง ไม่อยากตอบ สอง เบื่อ สาม ไม่อยากเรียน ไม่ได้ค่ะ ยังไงเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องเรียน ตอบให้นฤมลฟังใหม่ สิ่งที่โจทย์ถามหาคือจำนวนใด แปดพันห้าร้อย อยู่ระหว่างเต็มพันใดกับเต็มพันใด แปดพัน กับ เก้าพัน ถามว่าถ้าเราจะตอบเราจะตอบจำนวนเต็มพันใด เก้าพัน นะคะ เพราะว่า แปดพันห้าร้อย ถือว่าเป็นค่า
กึ่งกลาง
ถ้าเป็นค่ากึ่งกลางให้ตอบค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่านะคะ อ่ะครูถามใหม่ แปดพันสองร้อย มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่าใด แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อยห้า ห้าสิบ เก้าพัน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แปดพันเก่งมากปรบมือให้ตนเอง อันนี้เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมซึ่งครูอธิบายไปหมดแล้วนะคะ เอาละค่ะนักเรียนทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมา หนังสือ หนังสือ หยิบขึ้นมาค่ะทุกคนทั้งต้นทางปลายทางหยิบหนังสือขึ้นมา ดินสอหยิบขึ้นมา อ่าก็ครูให้หยิบดินสอ อ่าหยิบขึ้นมา มีไหมคะถ้าไม่มีก็อนุญาตใช้ปากกาก่อน เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด เปิดไปที่หน้ายี่สิบเอ็ดค่ะ ถ้าในสามข้อนี้นักเรียนทำ ตอบได้ถูกต้องหมดเลยสามข้อนี้ยกให้ไม่เป็นการบ้าน เออดีไหมดีอ่ะอย่าเพิ่งทำเงยหน้าดูก่อนดูตัวอย่างค่ะดูตัวอย่าง จงหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของจำนวนในวงกลมเห็นไหมจำนวนในวงกลมนะคะคือจำนวนที่เราต้องการทราบสิ่งที่โจทย์ถามหาอยู่นะคะ ตัวอย่างถ้าคุณครูให้เส้นจำนวนมาแบบนี้แล้วมีตัวเลขที่อยู่ในวงกลมลองอ่านสิคะตัวเลขในวงกลมมีค่าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด อยู่ระหว่างเต็มพันใดกับเต็มพันใด ถามว่าแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมันจะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่าใดมองที่เส้นจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะนักเรียนก็ดูแล้วก็ตอบแค่นี้เองแต่ของนักเรียนไม่ต้องเขียนเลยใช่ไหมคะของนักเรียนแค่ แค่วงเลยใช่ไหมคะหรือตอบใต้ข้อเลยเอาละค่ะคุณครูให้เวลา ห้านาที หน้ายี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งข้อสองข้อสามลงมือทำ ทำในหนังสือเลยนะคะไม่ต้องเปิดสมุด ทำในหนังสือเลยถึงบอกให้ใช้ดินสอ ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนาฬิกาเดินเร็ว บางคนยังหาอยู่เลยยังเปิดอยู่เลย ตอบใต้ข้อเลยลูกตอบใต้ข้อเลย ตอบตอบเลย พอนักเรียนวงแล้วว่าค่าไหนคือคำตอบปั๊บโยงเส้นแล้วหรือว่า ดูแล้วให้นักเรียนตออบตอบเลยค่ะใต้ข้อเลยค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ ของจำนวนใดคือจำนวนเต็มพันใด ถ้าโรงเรียนใดที่ยังไม่มีหนังสือดูในสไลด์ในทีวีได้เลยนะคะ แล้วก็ตอบลงในสมุด ลองทำเองนะคะไม่ต้องแอบดูเพื่อนดูทำเอง จะถูกหรือผิดก็คือตัวของเราเราจะได้ทราบเป็นการประเมินตนเอง ว่าชั่วโมงถัดไปเราควรจะเพิ่มความสนใจให้มากกว่าเดิมไหม เอาคำตอบของเพื่อนมาตอบแล้วถูกไม่ใช่เราถูกอันนั้นเพื่อนเขาถูก ถ้าเราตอบผิด เราก็จะได้ทราบว่าเรายังไม่เข้าใจ เราต้องปรับปรุง เสร็จแล้วล่ะคะสามข้อ เสร็จแล้วล่ะคะ ไม่ได้เอาหนังสือมาก็ลงสมุดนะคะ หนังสือให้เอามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้แจกแล้วกลับบ้าน อ๋อหนูไม่ได้หนูลงสมุดนะคะ เป็นนักเรียนใหม่เปล่าคะ เร็วเลยนะคะเร็ว เพราะยังเหลืออีกเยอะ อีกสองนาที ใครเสร็จแล้วก็นั่งตัวตรงจะได้ทราบวางปากกา นะคะใครยังไม่เสร็จเขียนไป เสร็จแล้วหลายคนเสร็จแล้วเสร็จยัง อีกหนึ่งนาที ทำแค่สามข้อด้านบนนะคะสามข้อด้านบนเท่านั้น เอาละค่ะเดี๋ยวมาเฉลยพร้อมกันถ้าถูกขีดถูก ถ้าผิดขีดผิดแล้วแก้ไขนะคะข้อที่หนึ่ง จำนวนที่ครูต้องการทราบคือจำนวนเท่าไหร่คะ สี่พันหกร้อยยี่สิบแปด มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่าใด ห้าพัน ข้อนี้ตอบเท่ากับ ห้าพัน ถูกไหมคะถูกขีดถูกต่อไปข้อที่สอง จำนวนที่ครูต้องการทราบคือ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ นะคะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันจำนวนใดคะ เจ็ดพัน เพราะมันอยู่ใกล้ เจ็ดพัน มากกว่า ถูกไหมถูกต่อไปข้อที่สามข้อสุดท้าย นักเรียนจะสังเกตว่าเอ๊ะข้อนี้ทำไมเขาเขียนว่า ยี่สิบเอ็ดพัน ยี่สิบพัน อันนี้เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะบอกว่าเอ๊ะเรียนอยู่เป็นจำนวนเต็มพันทำไมเป็น สองหมื่น แล้วก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ล่ะนะคะตรงนี้ให้นักเรียนสรุปจำนวนนั้นเลยว่าเป็นหลักพันหน่วยสิบร้อยพันก็ยี่สิบพันหน่วยสิบร้อยพันยี่สิบเอ็ดพันนั่นเองนะคะจำนวนที่ต้องการทราบคือ สองหมื่นห้าร้อย เป็นค่ากึ่งกลางใช่ไหมคะ ถามว่ามีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่าใด สองหมื่นหนึ่งพัน ถูกหมดไหมคะ ใครถูกหมดเขียนเลยเก่งมากอ่าเขียนไปเลย เก่งมาก ใครผิดหนึ่งข้อบอกเกือบเก่ง ใครผิดหมด ไม่เก่งเลย เสร็จแล้วเก็บสมุดลงไปหนึ่ง สอง อ่าเก็บเก็บเก็บ ตัวตรง ที่ครูบอกให้ตัวตรงบ่อยเพราะว่าถ้าเรานั่งตัวไม่ตรงอีกหน่อยหลังเราจะโค้งโก่ง เป็นคนที่เดินหลังค่อมเสียบุคลิกนั่งหลังตรงๆไว้นะคะ วิธีที่สองในการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน นะคะ เราจะมีวิธีการหาอย่างไรเดี๋ยวครูขอเสริมให้กับนักเรียนก่อนนิดนึง ในการที่จะมองให้ง่ายขึ้นขอไปที่